พี่ว่าพวกนี้มันยังจะเป็นอมตะต่อไปไหม
ต้องถามคนนู้นคนนู้นก็ CNG GE
เป็นไงพี่ พี่ว่ามันจะเป็นอมตะปะ
ก็ เกือบแต่ถ้าเกิดว่า มีราคาเต็มก็
เออ ผมว่าไม่เป็นอมตะหรอกพี่ ถ้าเป็นอมตะจริงมันจะอยู่ตรงนี้ ชลบุรี ตรงลงทางด่วนนะ
นั่นมันคุณนิโกมวิกรม
อ๋อโทษที อย่างสีเหลืองเนี่ย
Yellow
ไม่ใช่มันอยู่กับแจ๊สนี่สวยนะผมว่ามันสวยนะ
<laughs>
บิดต้องฉีกหน่อย
อ๋อนั่นแจ๊ส หรือฟิต
ครับ
ญี่ปุ่นเรียกฟิตบ้านเราเรียกแจ๊ส
อย่างปลาเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไงนะ
fish
ปลานี่ fish
fish
อย่างปลาไหล
fish slider
<laughs> อย่างปลาหมอ
Doctor Fish
อย่างเมียไอ้นั่น
ไม่รู้
เอ้าไม่ได้ดูมา
ไม่ได้ดูไม่ดู
พี่ถามผมแบบที่ถามเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่ถาม ฉีกเลยฉีก
ไอ้เฮียก็ทิ้งอันเนี้ย
ทิ้งเลย
ไม่มีแล้ว
ทิ้งเลยไม่มีที่มึงส่งมาไม่มี
เอาแล้วเอาหน่อยเอาเนี่ยเอาหน่อยสักทีสิ
คนบ้าอะไรจะมาถ่ายแม่งส่ง TikTok มุกตลกคาเฟ่มาตลอดเลย
แล้วดูไหม
ดูปั๊บแล้วก็
<laughs> พี่ยังพิมพ์มาบอกว่าเอาอีกเอาอีก <laughs> อ๋อบางทีลืมใช่
มันทีลืมไง มันก็
ครับ
นี่แหละ GD นะ
อ่าฮะ
GD ชอบ
ครับ
ตอนที่ออกใหม่ๆบ้านเราชอบมาก
GD
ผมช
ใช่
อบสีม่วง
ผมว่าจะพูดพอดีสีม่วงสวยจริง
ตอนนั้นจะซื้อสีม่วง
สีม่วง GD
ไม่งั้นก็เป็นโก้ Honda ไปแล้ว
ณตอนนั้น
แต่ว่าตอนนั้นบริษัท Honda เขาไม่รับ turn Volvo 2J เขาบอกรถเฮียอะไรก็ไม่รู้
ครับ ก็เลยไม่รับ
ก็เลยไม่รับ ก็เลยไม่ได้ซื้อ
ก็เลยไม่ได้ซื้อเลย
ก็พอจาก GD มาเป็น GE
GE
ก็คือตัวนี้
ตัวนี้
จาก GE ก็จะเป็น
ครับ
GK
เป็น GK
อีกตัวหนึ่ง
GK ตัวใหม่วันนี้ตัวหนึ่ง
แล้วบ้านต่างประเทศมีตัวล่าสุดมีตัวพิเศษล่าสุดแล้วแต่บ้านเราไม่เอาเข้ามาขายเพราะว่า
ตัวล่าสุดแต่ไม่เข้าไทย มันเป็น City Hatchback แทน
บ้านเราเป็น City Hatchback แทนแล้วก็เป็นอะไรนะอะไร
ใช่ใช่
RV อะไร
BRV เหรอ
อะไรสักอย่างหนึ่งแทน ก็เป็นเหมือน City Cross อะ
ครับครับครับนึกออกนึกออกนึกออกครับครับ
ยก สูงขึ้นไป เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าบ้านเราทำไมไม่เอาไปเอาแจ๊สมาขาย
เออ
ขายไม่ดีฮะ
ใช่
City ขายดีกว่า
ทุกคนอาจจะคิดอย่างที่พี่โก้บอกเลยเขาดูสภาพองค์รวมสมมติ100,000 คันเขาดูเลยว่าอะไรขายดีสุดสมมติเป็นรถซีดานขายดีสุดเขาจะเอารถซีดานเข้ามาเขาตัดออกมันเป็นเรื่องของกำไรขาดทุนเขาอะ
ใช่ ใช่ City ขายดีกว่าผมเคยสอบถาม
ใช่
Honda Motor ประเทศไทยแล้วสมัยนู้น
ครับ
City ขายดีกว่าแล้วคนชอบ เป็น Precision อะ
อ่า
โดยสารเก็บของโดยสารเก็บของ
อ่า ใช่
คนจะไม่ชอบรถแบบนี้กระเทย
เขาเรียกรถกระเทย
แรกๆกระเทยแต่ถ้าเกิดผมว่าถ้าตอนนี้
อ่า ครับครับ
มีตัวใหม่มาขาย
เออ
ไม่แน่
แจ๊สตัวใหม่ใช่ไหม
เพราะพฤติกรรมผู้บริโภค
ครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนหมดแล้วครับ
กลายเป็นรถอเนกประสงค์ชอบ
ถูกต้อง
รถอเนกประสงค์แล้วเป็นแนว station wagon เป็นแนวรถตรวจการ
ครับ แฮชแบ็กก็ว่าไป
อย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยชอบกันตลาดชอบกัน
ชอบชอบ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
คันนี้เป็น Honda GE ปีอะไรปีอะไรปีอะไร
GE ฮะ คันนี้ปี 12
ปี12
แต่ผมบอกว่าไม่ใช่ดูแล้วปี 13
ทำไมมันมีคนตรงข้ามส่งซิกมาหรืออะไร
ส่งซิกมาใช่เราซื้อรถหลายคันบางทีเราลืม
ปี13 เดิมแท้สีอะไรครับ
13 เดิมสีอะไรลองเปิดกันดูไหม
เปิดดิเปิด
เปิด
มันขายรถจริงหรือเปล่าวะ อาจจะเข้าใจซื้อรถที30
พี่
คันน่ะก็จำไม่ได้หรอก
โหพี่
แล้วถ้าข้างในเขาพ่นสีมา
ไอ้นะ ข้างในพ่นสีมามันก็มีวิธีดู
แล้วกัน รถขาว
ครับผม
ขาวปะ
ขาวพี่
รถเคยขาวมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับรถเคยขาวใช่ครับใช่ครับ
ดูจากน็อตเราก็รู้แล้ว
ใช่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 
รถเคยขาวมาก่อน
รถเคยขาวครับ
ขาวแล้วก็มาทำเหลืองเหลืองสปูน
ครับ
ห้องเครื่องก็ L15
L15
มีค้ำคุสโกะ
คุสโกะครับใช่สีน้ำเงินคุสโกะนี่
รถเดิมๆเนาะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรมาครับรถเดิม
เผลอๆกองเกตดี้มาข้างในเนี่ย
ๆไม่แน่ใจฮะ
เขาแปะสติกเกอร์ไว้
ไม่แน่ใจ ครับ
เป็นฟิลเตอร์ อาจจะท่านผู้ชมตรงนี้กับสีนะครับก็จะเห็น
ร่องรอยการทำสีแน่นอนครับ
หัวน็อต
ใช่
ร่องรอยสี
ถ้าท่านเอาไปแล้วไม่ขนาตีนท่านโอ้โหของเล่นเพียบเลยนะ
L15 เยอะ
นะพี่นะของเล่นเพียบเลย
เยอะเยอะมาก
ท่านจะไล่ข้างไล่ข้างในไล่ชุดคิดโอ้โหแม่งมีครบเลยเทอร์โบครบเลย
จะวิ่ง12ยังทำได้อ่ะ
ก็ไม่ได้ยากก็ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
ก็ไม่ได้ยากอะไร
ใช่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 
นะครับคราวนี้มาเป็นโลโก้ทองคืออะไรเช่น
เอชทอง
Honda Exceed
ฮอนด้าแอสเซท
เป็นสีทอง
ครับ
ไฟหน้าเป็น บ้านเราพ่นดำ
ไฟหน้าก็คือเป็นตัว minor change แต่พ่นดำ
ไม่ได้เชนพ่นดำ
ครับ
กันชนหน้าไอตัวโจ๊กเกอร์แล้วใช่ไหมตัวใหม่ฮะ
เป็นตัวท็อป เป็นตัวกันชนนี่เป็นตัวท็อป minor change ครับ
เป็นตัวท็อปไม่ได้เชน
เป็นตัวเขาเรียก SV
กระจกข้าง
กระจกข้างเป็นทรง Spoon ครับพี่
ทรงสปูน
ครับ แหลมใช่เนาะ
ปรับไฟฟ้า
ไม่ทราบฮะเรียนตามตรงฮะ ครับผม
มือเหรอ
มือฮะ
สปูนแท้มือป่ะเช่น พับไม่ได้ด้วย
ได้
แล้วแม่งแพงโคตรแพงปรับมือ
ปรับมือใช่ปรับมือ อันนี้เหมือนมีลายเซ็นของ คุณสปูนมาฮะใช่ไหมฮะ
ใช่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 
ผมก็ไม่แน่ใจแกชื่ออะไร
ผมชอบภายในว่ะผมเป็นคนแพ้ภายในผ้าว่ะ
ใช่ใช่ผมชอบภายในผ้ามากพี่
ผมแพ้ภายในผ้าว่ะ
ครับรถคันนี้เป็นตัว V ฮะเป็นตัวรองท็อปครับ
คราวนี้เป็นรองท็อป
รองท็อปครับพี่
แต่ทำเป็นท็อป
ชุดแต่งเป็นท็อปใช่ครับชุดแต่งท็อปครับ
เพราะบ้านเราแปลกเนาะอย่างที่เคยคุยกันหลายๆเทปพอท็อปต้องเป็นหนัง
ก็เป็นหนังใช่
แล้วเป็นหนังแบบหนังบ้านเราอะทำบ้านเราด้วย
อย่างเงี้ย ถูกต้องเป็นหนังทำบ้านเราพี่โก้พูดถูกแต่ถ้าสมมติไอ้ตัวนี้เป็นตัวท็อปอะพี่ก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันแต่เป็นผ้าสองสี ใช่
มันก็จะมีตัวพิเศษอย่างตัวพิเชษ
ใช่เป็นสีส้ม
จะเป็นตัวน้ำท่วมเขาเรียกว่ารุ่นน้ำท่วมผลิตไม่ทัน
ใช่ครับ เป็นรถนำเข้าเรียกตัว JP รหัสมันจะเป็น Japan เลยใช่ครับ
เป็นตัวน้ำท่วม
พี่โก้รู้ไหมว่าจริงๆ Honda Jazz อะครับเขา ออกมาเพื่ออเนกประสงค์หลายอย่างหนึ่งคือเก็บของพับเบาะหลังเก็บของก็ได้อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้มันทำแบบนี้พี่แต่ Honda Jazz นะพี่เปิดไว้ก่อน มันสามารถเป็นรถที่แคมปิ้งได้
ทำเป็นที่นอนเนี่ย
ทำเป็นที่นอนใช่ใช่
ใช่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 
อ่ะก็คือดึงอันนี้ออกแบบนี้นะครับ แล้วก็พับเบาะให้มันชนกันลงไปเลื่อนมาข้างหน้าให้สุดแล้วพับเบาะให้มันชนกันอย่างเงี้ย อึ๊บ อึ๊บ จริงๆมันสามารถ
ติดข้างหลังติดข้างหลังติดข้างหลังคุณ
ไม่จริงๆมันสามารถพับชนลงไปได้นอนได้เลยใช่ครับ ก็อเนกประสงค์หลายอย่างก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างผมเคยสัมผัส กับมันอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับแล้วทำอะไรบนรถ
เย็ดกัน
แม่งเซ็นเซอร์กระปวดหัวอีก
<laughs> จบกันนะพี่นะ ง่ายๆ หรือไม่ก็
รถกับสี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 
พับกลับมาก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ ใช่ครับ เขาเรียกว่ารถใช้สอยดีกว่า
แต่ไม่มีแต่ไม่มีชนนะ
คือถ้าปรับเบาะก็ใช้สอยได้ ครับเรื่องชนไม่มีครับเพราะคันนี้เชียงใหม่ครับ
แต่ถ้าชลบุรีก็จะอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่เป็นอมตะไปแล้ว
คราวนี้รถไม่เชียงใหม่
รถเชียงใหม่
เอานี้เอามือมาข้างในดิยื่นมือยื่นแขนเข้ามา
อ่ะ ยืนมาป๊าบ
ปิดไม่
ใจเย็นๆดิมันไม่มีเซ็นเซอร์ดิ
โอ
ครับ
เค
นะฮะ
คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบ Spoon อ่ะ
ครับ
แล้วเหมาะกับคนที่ชอบ Honda Crazy อ่ะ ก็ต้องขับสีเหลืองก็ประหยัดค่าทำสีไปละ
โอ้ยพี่อันนี้ผมทำสีมา30,000นะ
ประหยัดเวลาไปละ
ใช่ เนี่ยทำมารอบนี้30,000นะ
คือเดิมมามันก็เหลืออยู่แล้วใช่ไหม
เดิมมาเหลืองแต่เหลืองไม่ดูดีเท่าไหร่ครับก็เลยแบบผมก็เลยไหนๆมาเก็บอีกทีดีกว่าเงี้ยครับ
แล้วก็ แล้วคุณก็มาเก็บ โอเคเท่าที่ดูตำหนินะ ก็มีคราบน้ำ
ครับ
มีคราบน้ำตรงนี้
เปลี่ยนได้
แล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้ขาด
ครับผม
นะครับ ขอบยาง ก็น่าจะ ไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่ เพราะว่ามันถูกบัง พ่น หลายรอบหน่อย
ครับ
อันนี้อมต้องเข้าใจผมติตามท่านผู้ชมที่เวลามาดู
โอ้ยได้พี่ ครับ ครับแต่อยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่ว่ามัน
นะครับ อยู่ในเกณฑ์ดี
ไม่ได้อะไร
อยู่ในเกณฑ์ดีไฟหน้า
ใช่ใช่ ครับ
ก็ ต้องสักรอบนึงอะ
อยาก
มันฝ้าขึ้น
เดี๋ยวเรียกเขาเลยดีกว่า พี่ครับทางนี้พี่ ทางนี้เลย
เรียกเลยเหรอ
เรียกเลยเรียกเลย
เรียกเลยเหรอ
เอาพี่อยากให้ทำอะไรอ่ะ
ไฟหน้าไง
พี่ครับรบกวนถอดไฟหน้าคันนี้หน่อยพี่ เอาไปทำเลยพี่เอาให้มันใสกว่านี้ ถอดเลยพี่ถอดเลยถอดเลย
นี่ไปข้ามนี้
ได้เดี๋ยวพี่ถอดได้เลย ไอ้นะ อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปไฟแนนซ์อ๋อโอเค
อ๋อ ไม่ทันละถอดไม่ได้
เป็นไงพี่สั่งอะไรมาผมจัดให้เลย
นี่ก็มีอย่างนี้
พี่เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จพี่เอาไปนะโอเค
อันนี้ติดกันตรงๆนะครับแล้วก็
เอานี่แต่ชัดเจนก็ทำให้เลยเนี่ยพี่เขามาพอดี
ตัวรถ
ครับ
ส่วนทรงดีสีทำมาโอเคเลย
นะฮะ ครับ
นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับสปอตไลท์เป็นตัว อะไรเสร็จป่ะ
ใช่
สีลุ้ง
เรื่องลุ้งฟ้า
ลุ้งฟ้า
ลุงฝามีราคา
นะครับ เอาเป็นผมนะเป็นโกโก้นะโกโก้เนี่ย
ครับ
ถ้ามาท่านี้น่ะมีกระจก Spoon แบบนี้มีลายเซ็นแบบนี้
ครับ ครับ
โกโก้จะทำไฟหน้าให้ใสหรือไม่ก็เปลี่ยนไฟหน้าเป็นเหมือนรถพิเชษเป็นเป็นตัว
อ่าฮะ RS
HID HDI ที่อะไรน่ะ นะครับกระจกข้างเป็นท่านี้โกโก้จะเปลี่ยนล้อ
ครับ เปลี่ยนล้อเป็น
กัดฟันใส่ล้อแท้
ล้อแท้
ใส่ Spoon แท้ไปเลย
ดีกว่า
พอรถมันมาท่านี้แล้วถูกไหมใส่ล้อแท้
ถูกต้อง โช้คไม่ต้องเปลี่ยนนะ
โช้คมาเป็น
เทอิน
Tein อยู่แล้วที่ประหยัดไปละ
เทอิน ถูกต้อง
ใส่ล้อแท้ยางซิ่ง
อ่าฮะ ใช่
ถูกไหมถ้ามีตังใส่คาลิปเปอร์ Spoon ไปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถูก 2-3 หมื่นเอง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพง
นี่ก็ไม่แพงพูดผิดง่วงอะแค่นั้นเอง
อะไรนะ ครับ
เฮ้ยโอเค
โดยรวมโอเค
โดยรวมโอเคเลยอะรถโอเคมาก
ครับ
ผมชอบสีมันทำมาแบบ สมกับรถดีอะ
ทำมา 30,000 กว่าบาทพี่
ผิวเปลือกส้มผิวอะไรมันดูเข้ากับรถดี
ใช่ อู่นี้ทำสีดีมากพี่ถ้าคันไหนผมแบบ อยากจะแบบ งานโชว์ต้องแบบนี้พี่ใช่
ผิวมันซอกเซอร์โอเคราคาเท่าไหร่ ปี13
เอาราคาเลยเหรอ พี่ว่าโดยรวมแล้วพี่คิดว่าประมาณเท่าไหร่เอารถเดิมๆเขาขายกันอยู่300,000ต้นๆเอา
ผมว่าคันนี้เหรอ 350,000 ป่ะ
เท่าไหร่นะ
350,000
350,000บ้าเดี๋ยวลูกค้าก็ด่าหรอก 350,000
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่สายแจ๊ส
เอางี้พี่รถเดิมๆเนี่ยปี13ตัวเนี้ย minor change
อ่ะ
ยังไม่ต้องมีของแต่งขายกัน3ต้นจริงไหมพี่ขายกัน3ต้น อันนี้ผมเอา339พอ
339
ใช่339ท่านี้เลย ใช่ สู้กันหน่อย สู้กันหน่อย
กุญแจอยู่ไหน
ผ่อนเดือนไม่กี่พันกุญแจ
อ๋อนี่
ผ่อนเดือนประมาณ 7,000 น่ะ 7,000 8,000 น่ะแล้วแต่ท่านได้เลย
วิ่ง 227,948 กิโล
ครับมีหน้าจอให้ด้วยหน้าจอเดียวก็10,000 กว่าบาทแล้วพี่ ใช่
หน้าจอเป็น Android
ใช่ พี่แต่พวงมาลัยยางแบบนี้เป็นทุกคันนะครับเป็นทุกคันรถพี่เชษเป็นไหมพวงมาลัยเป็น เราต้องเปลี่ยนนะพี่มันเปลี่ยนยางไม่ได้ใช่ป่ะต้องเปลี่ยนทั้งพวงมาลัยหรือไม่ต้องหุ้มเอา
ไม่มันเปลี่ยนเป็นของตัว RCZ อะไรสักอย่างอ่ะ
ได้พี่
มันอ่ะสวยๆผมซื้อใส่รถแฟนผมอ่ะ สวยๆวง 7,000 หนักแบบสวยเลยนะถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นเย็บมันจะเป็นหนังเย็บ
7,000 อ่าฮะ ครับ แต่ถ้าท่านเอาไปแล้วแบบรู้สึกเอ้ยมันไม่ซีเรียสก็หุ้มหนังก็ได้หนังแท้ก็พันกว่าบาท2,000
แต่สิ่งหนึ่งที่แก้ไม่ได้คือโลโก้ Honda ตรงนี้
เป็นทุกคันไหมพี่โอ
เป็นทุกคัน วิธีแก้คือไปซื้อเฮดแดงอ่ะ มาแปะแทนแค่นั้นเองหรือถ้าคุณมีตังค์เหลือนะ
มาครอบแทน ใช่ ครับ
คุณก็ซื้อพวงมาลัยของเชียงกงอ่ะ
อ่า
ที่มันโลโก้สวย
อ่า
ถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะไม่ค่อยถลอกแบบนี้
ครับ
แต่ข้อเสียของมันคือมันไม่มีแอร์แบ็กมาให้
อื
เพราะว่าเวลาการนำเข้ามาจากนู่นอ่ะ
ม อืม
คุณเอาแอร์แบ็กเข้ามาไม่ได้
อ่าฮะ
มันผิดกฎหมายเขาจะไม่ตีให้ระเบิด
อ๋อ ครับครับครับ
แต่เขาจะรื้อข้างหลัง
อ่า
แล้วเอาชุดแอร์แบ็กออก
ออก
เหลือแต่เปลือกมัน
อ่า
คราวนี้ อันนี้เป็นความรู้
ครับพี่
ผมคิดอย่างนี้แหละผมก็เลย
ครับ
ซื้อเปลือกมาสวยๆ
อ่า
จะมาเอาของแฟนผมไอ้แฟนผมที่มัน
อ่า
โลโก้มันถลอกแต่ข้างในมีแอร์แบ็กจะมาในเมื่อเขารื้อออกได้
อ่า อืม
เราก็รื้อเราออกก็ใส่เข้าไป
ถูกต้อง
ไม่มีคนรับทำ
จริงเหรอ
เพราะเขากลัวมันระเบิด
แล้วฮะ
ระเบิดนี่อีกเรื่องนะ
โอ้
ระเบิดคุยกันหลักหมื่นเลยนะ
ถามจริง
ถ้าแอร์แบ็กระเบิดก็ต้องไปซื้อเป็นหมื่นอ่ะ
ถูกใช่
ถูกไหมอ่ะ
แล้วต้องใช้เลขต่อถังซื้อด้วยนะ
ใช่
แต่พี่รู้ป่ะพอแอร์แบ็กระเบิดปุ๊บไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม พอพี่ซื้อในศูนย์ปุ๊บรหัสขึ้นปุ๊บรถพี่เสียราคาเลยนะ
เพราะมันเคยแตกมาแล้ว
ถูกต้อง
ถูกไหม
พี่ครับรถใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะรถแบบนี้ครับถ้าหากว่าขับไปเจออุบัติเหตุแอร์แบ็กแตกนี่เป็นความรู้เช่นกันนะแอร์แบ็กแตกปึ้ง belt หยุดการทำงานด้วยนะครับ
เบลต้องทิ้ง
belt ต้องทิ้งใช่แต่ถ้าสมมติคุณจะไปเบิกใหม่คุณจะเบิกแค่พวงมาลัยไม่ได้ต้องเบิก belt ใหม่ด้วยดังนั้นวิธีการซื้อรถถ้าชนหนักๆมาเลขตัวเลขของ belt อ่ะมันจะบอกว่ารถคันนี้ปีอะไรผลิตวันไหนตัวเลขอยู่ใน belt มันบอกทั้งหมด
แต่เรื่อง belt ไม่มีปัญหาหรอก
ใช่พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ
เพราะคนไทยไม่ค่อยชอบคาด belt กัน
เออใช่
ล่าสุดเพื่อนกูกลับมาถ่ายวันนี้ก็เรียบร้อยปากทะลุไปแล้ว
ใช่เหรอ
เมา
ไม่คาด belt
ขับคนเดียวไม่รู้เหงาๆเลย
จริงเหรอ
เพลงมันเศร้ามั้ง
อ่า
ไอ้เหี้ยเสาไฟฟ้ามันสวยเข้าแม่งเลย
จริงเหรอใครเนี่ย
เพื่อนกูเองอะ
เรียบร้อยแต่ว่าไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยแต่สิ่งหนึ่งจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ครับ
คาดเข็มขัดนิรภัยเถอะ
อืม
เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
อืม
อย่างเพื่อนผมก็ปากทะลุ
จริงเหรอตัวอะไรพี่
เพราะว่าพวงมาลัยนาดี้อ่ะ
หัก
มันเป็นไม้ปากไปตี นึกออกใช่ไหม
อ่า
นึกออกใช่ไหม
เออ
พอมันไปตีขบกับฟัน
เย็บสิ
มันก็ทะลุฟันมันแข็งกว่าหนังอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องสำคัญสำหรับการใช้รถ คาดเข็มขัดนิรภัยเถอะ
ครับ
ปลอดภัยที่สุด
ใช่ปลอดภัยที่สุดครับใช่
นะครับแล้วก็แอร์แบ็กไม่ต้องไปทดลองใช้มัน
เออ
ดีที่สุด
มันอาจจะใช้ได้แหละแต่ก็ไม่ต้องไปอยากรู้อ่ะเออไม่ต้องไปลอง
ใช้ได้แหละไม่ต้องไปลองไอ้นั่นลองแล้วบอกว่าได้กูใช้ได้ว่ะ
เออไม่ต้องลอง
รถกูจดประกอบว่าแต่มันทำงานว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ต้องลอง
นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยคันนี้ราคาวิ่ง200,000
ครับผม
กว่า
339,000 บาทครับ
330,000 ก็มาจัดไฟแนนซ์ได้
เต็มจำนวนครับ
เต็มจำนวน
แต่ต้องคุยกันว่าพอเป็นรถกลับสีถ้าหากว่าคุณเครดิตไม่ดีครับเตรียมเงินดาวน์ไว้50,000
ติดเงินดาวน์ไว้ 50,000 50,000ก็ไม่ได้เยอะมาก
ใช่ครับ ครับ
แล้วดาวดีกว่าด้วย
ดีกว่าครับพี่
ต่อให้เครดิตไม่ดีก็ควรจะ50,000 หรือควรจะ100,000
ครับ แอบ ครับผม
แล้วมันจะ คือผมพูดเรื่องนี้นะแต่โอมมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้
เออ พูดต่อมาตลอด
ท่านผู้ชมบอกใช่ก็ผมไม่มีอ่ะก็เข้าใจถ้าไม่มีไม่ว่ากันครับแต่ถ้าเกิดท่านมีอ่ะมันจะคนละเรื่องตอนผ่อนเลยนะ
เออ อ่า ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
หนังมันจะคนละม้วนเลยนะ
ใช่
มันจะผ่อนแบบโอ้โหมันหาเงินง่ายขึ้นอ่ะ
ใช่ ถูกต้องครับใช่
เพราะฉะนั้นไม่ยากครับสำหรับคนที่อยากได้กัดฟันไว้หน่อย
ใช่
dcar ยังไงก็มีรถเสิร์ฟท่าน
มาเถอะ
เก็บตังค์หยอดกระปุกไว้
มาเถอะ
พอมันได้ปั๊บเนี่ยท่านลองคำนวณดูมันต่างนะ
มา ใช่ฮะ
ดาว 5,000 กับดาว
อ่า
50,000 ผ่อนต่อเดือนแม่งต่างกันคนละเรื่อง
อ่า ประมาณ 1,000 บาทครับโดยประมาณ
ใช่
1,000 1,200 บาทครับ
เพราะท่านลองคิดภาพดู
ครับ
ท่านลองคิดภาพดูแล้วถ้า 50,000 กับแสน
ก็ต่างกันครับ100,000ถ้าก็จะผ่อนต่างกันอยู่ประมาณ 2,200 บาทครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกับโอมจะบอกท่านผู้ชมเสมอว่าการซื้อรถเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องมีความสุขกับเขา
ถูกต้อง
เราเป็นเจ้าของเขาไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองมือสามมือที่10อะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความสุขกับเขา
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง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 
ถ้าคุณมีเขาแล้วเป็นภาระของคุณไม่มีความสุขอย่ามี
อืมอืม อืม
ผมพูดคำนี้
พี่ผมเคยนะผมเคยมีลูกค้าแบบเดินมาแล้วแบบ จะเอาเงี้ย มีเงินเดือน 15,000จะผ่อนรถ 13,000ผมจะเอาผมชอบ ถามว่าผมขายให้ไหม
ได้ขายดิขายอยู่แล้วหน้าที่เราคือขาย
หน้าที่ผมคือขายแต่สุดท้ายวันที่ผมแนะนำเขาจริงๆบอกพี่ผมไม่ขายพี่ได้ไหมคันนี้
ถูก ทำไม
พี่เขาเหลือเงิน 2,000 ต่อเดือนพี่เคยว่าเติมน้ำมันพอปะล่ะ
ไม่พอ
ค่าห้องอะ
ไม่พอ
กินข้าวอะ
ไม่พอ
ใช่แล้วความสุขอยู่ไหนอะใช่ผมบอกผมก็เลยให้เขาเอารถต่ำกว่านั้นสักนิดนึงผ่อนไม่ถึงหมื่น
ไม่มี ไม่ หลักสูตรเขาเชื่อคุณไหม
ก็เชื่อเขาก็ไปเอาคันนั้นใช่ทุกวันนี้ก็ happy ขับแล้วก็โอเคสุดท้ายผมบอกว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณจะต้องขายคันนี้คุณเอามาขายผมสิแล้วคุณก็มาขยับรุ่นไปคันไหนก็มาว่ากันอย่างเงี้ยความสุขที่เยอะกว่าถูกต้องที่สุดครับ
นี่แหละ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกน้องๆท่านผู้ชมหรือคนที่เริ่มทำงานนะ
ใช่ ครับ
อายุเท่าเราคงประสบความสำเร็จกันหมดแล้วล่ะ
ครับ
นะครับหรือส่วนน้อยที่ยังหากันอยู่แต่บอกน้องๆว่าอย่าตามกระแสอย่าวัตถุนิยม
อืมอืม ครับ ใช่
จะบอกว่าห้ามวัตถุนิยมเลยคงไม่ใช่
อืมเราอยู่ในสังคมนั้น
มันต้องมีกันบ้างนะครับแต่ว่าอย่ารสนิยมสูง
ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วรายได้ต่ำอันนี้คือเรื่องจริง
อืม สำคัญที่สุดเลยครับ
คนโบราณเขาสอนกันไว้แล้ว
สอนไว้ว่า
นะครับ คือนกน้อยทำรังแต่พอตัว
ถูกต้อง
แล้วมันจะมีความสุข
ถูกต้องฮะถูกต้องถูกต้อง
คุณไม่ต้องมีรถแพงๆเหมือนเขาแต่คุณก็กินอาหารร้านเดียวกับเขาได้
อืม ถูกต้องฮะ
ถูกไหม
ถูกต้องฮะ
มันไม่จำเป็นอย่างผมชีวิตผมโอมก็เห็น
ครับ เออเออ
ผมก็ขับกระบะแฟนผมก็ขับซิตี้
เออ เออ
ผมไม่เคยท้อใจว่าทำไมชีวิตกูไม่เห็นต้องขับรถไปโชว์รวยคนอื่นเลย
แต่ว่าในเงินในบัญชีพี่2-3 ล้านไง
ก็กินข้าวได้ทุกมื้อกินอะไรได้หมด
ไอ้ นี่บางนี่ล่าสุดอัปเดตมี10 ล้านฝ่าแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขของผมผมข่มใจเอามาไว้นะครับผมอยากมีไหมอยากมี
อ่า ถูกต้องครับ อืม อืม
ผมอยากมีโอมบอกผมตลอดพี่ไม่เบนซ์ล่ะเอาผ่านล่ะผมก็จะบอกโอมอย่างนี้เสมอนะพอแล้วแค่นี้
เออเออ ถูกต้องถูกต้อง
พอแล้ว
ขณะนี้ก็ซื้อได้
ซื้อได้ซื้อ
ซื้อได้
R35 ก็ซื้อได้
เออ
แต่ถามว่าซื้อแล้วมันมีความสุขไหมก็คงไม่ใช่
เราอาจจะมีความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วยาม
ใช่ใช่ใช่
แต่ความสุขการตลอดไปมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นใช่ครับเข้าใจ
ใช่ใช่แต่วันนี้ไอ้อย่างผมมี EVO
ครับ
มันก็ไม่ได้แพง
เออเออ
แล้วก็การซ่อมของผมมันก็เหมือน
ครับ ตอนซื้อไม่แพง
น้ำซึมบ่อทรายอ่ะ
ตอนซื้อไม่แพงแล้วตอนนี้
มันก็แพงอ่ะยอมรับมันก็แพงแต่มันไม่ได้จ่ายทีเดียวไง
เออ มันค่อยๆไปใช่
มันเหมือนของเล่นเราแล้วอ่ะ
ถูกต้องพี่มันคือของเล่น
มันเป็นความสุขของผมมันเหมือนยาพาราประจำบ้านสำหรับตัวผมอีโวอ่ะ
ใช่ คือถ้าเป็นผู้หญิงที่ชอบกระเป๋าชอบของแบรนด์เนมก็อาจจะสะสมรองเท้ากระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้แต่ผู้ชายก็คงไม่ได้ต่างกันป่ะพี่มันจะมีอะไรอ่ะ ก็รถ อ่ะสมมุติว่าผู้ชายมีไม่กี่อย่างละพระปืนรถผู้หญิง ก็มึงไม่ให้กูสะสมปืนมึงไม่ให้กูสะสมพระ งั้นกูสะสมผู้หญิงได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็มีอย่างเดียว
ก็รถ
ก็รถเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับอย่างผมเนี่ยอย่างที่บอกว่ารถมันเป็นความสุขถ้าท่านมีอย่างผมมีความสุขเพราะว่าเวลาผมทำงานเหนื่อยๆผมกลับบ้านไป
ใช่ อืม ครับ ครับ
ผมหยิบกุญแจ EVO ผมสตาร์ทผมขับ แม่งหายปวดหัวเลย
ใช่ไหม
ชีวิตมีความสุขยิ้มมีความสุขแล้วก็กลับบ้านจอด
มันโล่งเนาะเออ อ่าฮะ
มันเป็นความสุขของผมนะ
ครับครับ
นั่นน่ะแต่ท่านผู้ชมมันคิดเหมือนกันทำงานเหนื่อยๆอย่างเพื่อนผมอะ
อืม อ่า
รวยมาก
อืมอืม
ไอ้เครู้จักบางฮาร์ดอะ
อ่าอ่าอ่า
รวย
อ่า
ทุกวันนี้ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเลย
อ่า
ทางที่บ้านมีเวลไฟมี R32 เมื่อก่อนนะมี 350Z มี
อืมอ่า
FK ของภรรยา
ครับ
บ้านหลังก็ 7-8 ล้านแต่ตัวเองขับมอเตอร์ไซค์เวฟ
อืมอืม น่ารักใช่ไหม
150
อ่าอ่า
ไปทำงานอันนี้เรื่องจริงไม่ตอแหลแล้วทำอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
ครับ อ่าฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ ความสุขเขา
โอ้ ใช่
แล้วผมถามเขาทำไมไม่ขับรถไปอ่ะเขาบอกเขาชิน
อืม แบบนี้ดีกว่า
เขาเกิดมากับมอเตอร์ไซค์แว้น
ครับ
แล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานเขาบอกว่าเขาคำนวณค่าใช้จ่ายต่อเดือนแล้วเขาเหลือแค่
เออเออเออ
น้ำมันเติมหลักร้อยอ่ะ
อืมอืมอืมถูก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 
แล้วสามารถคล่องตัวไปทำงานได้เร็ว
ถูกต้อง อ่า
กลับเร็ว
อ่า
มีเวลาเร็วเพื่อไปรับลูกต่อเพื่อเอารถใหญ่ไปรับลูกต่อ
เอาว่ากันไป ก็ว่าไป
พาลูกไปเที่ยวกลับบ้านนอนเขามีความคิดแล้วเขาประหยัดเงิน
อ่า ครับ
เห็นไหมความสุขคนเรา
คืออย่างนี้ดี ไม่เหมือนกันใช่
เห็นไหม เขารวยเขายังไม่แบบ
ถูกต้อง
โหกูต้องขับรถอย่างนี้ไปโชว์เพื่อนนี่ทำไม่เลย
ถูกต้องถูกต้อง
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
พูดแล้วขนลุก
เพราะว่ารักเพื่อนคนนี้
รักมากรักมากรักมาก
ไม่ สองรอบไม่มีนะ
ไม่มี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 
ไม่มีโอเคต่อฮะ รถคันนี้ 339,000 บาทครับถ้าหากว่าท่านเครดิตไม่ได้ work มากนะครับรถคันนี้ต้องดาวน์
ใช่ใช่
50,000 นะครับเนื่องจากว่ารถกลับสีมาไฟแนนซ์เปลี่ยนระบบทั้งประเทศครับเปลี่ยนระบบกันหมดนะครับคันนี้
ต้องติดตามด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ติดตามไฟแนนซ์ทุกๆไฟแนนซ์ที่เขา co กัน
ครับถูกต้องถูกต้อง
รถบางรุ่นไม่ให้จัดแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วใช่ครับถูกต้อง
อย่างเช่นเชฟโรเล
ถูกต้อง
อย่างเช่นฟอร์ด
ฟอร์ดบางรุ่นฟอร์ดบางรุ่น
บางรุ่นโฟกัสไม่ได้แล้วมั้ง
โฟกัสไม่แน่ใจยังได้ครับแต่เฟียต้าไม่น่าได้ใช่ครับใช่
เฟตาบ้านผมไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องซื้อสดอย่างเดียว
ก่อนจากกันไปคลิปนี้ครับ
ครับ
อยู่ยังไงให้เป็นสุขอยู่ไม่ยากครับ
อยู่ให้ข้ามวันพฤหัสไปครับแล้วจะเป็นสุขขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ส่งมาไม่ได้ดูเลย